เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่ง ห้าสี่สามสองหนึ่ง สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์อิมมาลอนนะครับทุกคนอันนี้ชื่ออิมมาลอนนะครับ นี่ชื่ออิมมาลอนนะครับ อิมมาลอนไม่สวยเลยนะครับดูดิหน้าตาก็ไม่สวยนะตาก็ไม่หล่อ หน้าตาก็ไม่หล่อแถม เคสสไปเดอร์แมนอีกนะครับทุกคน ขอโทษทีครับ อืม อืม มึงจ่ายดีนะ
ได้เลย ได้เลย อ๋อ ดูแบบตัว
นี่นะคะทุกคน
มาดิ
ดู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 นะครับทุกคน เปิดเพลง เปิดเพลงสารกยา
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้
แบบนี้ เปิดเพลงอีกรอบ อ๋อไม่ต้องเปิดแล้วนะครับ
สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน
วันนี้พวกเรา จะมา อีนั้นกันนะครับยู วันนี้เราจะมาทำอะไรดีนะ
มโนกรรม
นะครับทุกคน
มาดิ
อุ้ยนะครับถ่ายเท่ๆไปก่อนนะครับทุกคน นะครับ เราถ่ายเท่ๆไปก่อนนะ ปิ้ว ฟิว ปิ้ว ปิ้วอ่ะเจ็บ นะครับทุกคน ปิ้ว ปิ้ว นะครับทุกคนเย้ นี่ครับลำโพงบลูทูธ นี่ลำโพงบลูทูธนะครับ อันนี้ก็คือคนสมัครเล่นนะครับ ดูคนสมัครเล่น คนเล่นเกมนะครับ จ้าทุกคนดูคลิปนี้ เขาชื่อใครนะครับ เดี๋ยวกระซิบนะครับ
มูเมงทำไมวันนี้ดูเศร้าๆเกิดอะไรขึ้น
เรารู้สึกไม่เหมือนเพื่อนเลยเราเดินไม่ได้
อย่าคิดแบบนั้นสิ เราเก่งที่สุด ไปเรียนกันเถอะ
นักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลังของมิตรภาพกันนะคะ นักเรียนคิดว่าพลังของมิตรภาพมีความสำคัญยังไงบ้าง ใครจะตอบเป็นคนแรกยกมือขึ้น
ทำให้มีเพื่อนครับ
ทำให้มีกำลังใจครับ
ดีมากเลยค่ะ ทุกคนในที่นี้คือครอบครัวเดียวกัน เราควรช่วยเหลือและก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เก่งมากๆเลย
สวัสดีคุณครูทุกคนนะครับนะโรงเรียนของเรานะครับคือศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับอ่าพวกเราทุกคนต้องดูแลเด็กพิเศษอ่าเราจะสร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้กับนักเรียน แล้วก็เราจะสร้างโรงเรียนของเราเนี่ยให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข คุณครูทุกคนมีข้อเสนอแนะว่ามีโครงการอะไรไหมครับผม
ผอคะ มีโครงการเป็นแขนขาให้กับตายายค่ะผอมีแนวโน้มว่าถ้าเราใส่ชื่อน้องลงไปในโครงการนี้ค่ะ จะมีโอกาสที่จะได้รับวีลแชร์ฟรีค่ะ
อ่ะผอเห็นด้วยนะครับนะโครงการนี้ผอคิดว่าดีนะครับนะถ้างั้นผอก็มอบให้ครูเอยดำเนินการต่อได้เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณครูทำเรื่องขอรถเข็นให้กับน้องมุมินไปค่ะ อ๋อจริงเหรอคะแล้วมูมินได้รับรถเข็นวันไหนคะ อ๋อได้ค่ะให้ ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะครับวันนี้ครูเอยมีข่าวดีมาบอกมูมินได้รับรถเข็นแล้วนะครับ
วันนี้พี่นำรถเข็นมามอบให้กับน้องมูมินนะคะ น้องมูมินจะได้นำรถเข็นไปใช้ในชีวิตประจำวัน น้องมูมินดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
แล้วน้องมูมินจะนำรถเข็นไปใช้ทำอะไรบ้างคะ
ไป เซเว่นด้วยตัวเองครับ
ว้าว เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็ใจตรงให้เธอคนเดียวเท่านี้ ฉันแล้วก็อยากจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน เป็นผู้วอนจากใจของคนที่รักบางอ่อนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย
เชื่อรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย จะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา จะดูแลและเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาร่วมพลังกันทุกคนนะครับ
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอ